อัปเดตคู่เอกพิเศษประจำรายการสนามชนโคบ้านหนองบัวใหญ่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะคะ เจอกันระหว่างโคลังสาดดีเซลเล็กนะคะ ไอ้กบนั่นเอง เป็นโคของนายเคนค่ายโคสิงห์จอมโหด นครปฐมนะคะ อายุ แปด ปี ชนมาแล้ว สอง ครั้ง ครั้งล่าสุดชนะที่สุโขทัยนะคะ ใช้เวลาไป ยี่สิบ นาทีสามารถปิดเกมได้เลยนะ รอบนี้วางเวลาไว้ สามสิบ นาทีนะคะ ทางชนครบเครื่องเรื่องวัวชนนะตัวนี้ เจอกับโคดุกด่างคู่บารมีนะคะ พยัคฆ์โคโคนั่นเอง เป็นโคของนายสมชายบ้านปากคลองพัทลุงนะคะ อายุ หก ปีทายาทพญาโคชนมาแล้ว สอง ครั้งนะคะ ครั้งล่าสุดชนะที่สนามชนโคนครตรังนะคะ ใช้เวลาไป สิบ นาทีสามารถปิดเกมได้เลยนะคะ รอบนี้วางเวลาไว้ ยี่สิบ นาทีนะ ทางชนชนอย่างเดียวเหนียวอดทนนะคะ ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าติดตามมากๆนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจอยากติดตามคู่นี้นะคะ มีค่าตัวอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สอง เอ็ม นะคะ สูงที่สุดในโปรแกรมเลย สามารถเข้าไปได้ที่หน้าโปรไฟล์ของน้องได้เลย มีกลุ่มให้พี่ๆได้เข้าร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับวัวชนภาคใต้ด้วยนะคะ